ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ทางอีสานบ้านเฮาสิพาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมมาเบิ่งวิถีชีวิตนะครับ การเป็นอยู่ของพี่น้อง ของชาวอีสานบ้านเฮา มื้อนี้จะพามาเบิ่งตลาดลานค้าชุมชน ซึ่งเป็น วิถีชีวิตพื้นบ้าน ที่พี่น้องของเฮาสินำพวก อาหารสด จากป่า จากไร่จากนา มาขายสู่พี่สู่น้องกัน เขาเรียกว่าเป็นลานค้าชุมชนของพี่น้อง ชาวชนบท อีสานบ้านเฮา เห็นบ่ครับพี่น้อง ก็สิขายเนื้อสดเนื้อนี่ก็นำมาจากตลาดนั่นละครับไปเอามาแต่เด้อนะครับ ปลาสดผักสด แล้วก็มี พี่น้อง แต่ละหมู่บ้าน แต่ละชุมชนมาซื้อกัน ก็บ่หลายครับพี่น้องบ่หลายครับ มาซื้อกันตามวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาใส่รถสุกมาแน่ครับเห็นบ่ครับรถสุกเอารถสุกเข็นมา ถามไถ่กันบางที่ก็เฮ็ดเป็นเถียงน้อยๆครับมีสังกะสีนะครับ เป็นบริเวณลานค้าชุมชน ตลาดนี้เปิดประมาณ ตีสี่ครึ่ง พี่น้องเฮาก็มา ขายของกัน แต่ว่าพี่น้องก็สิเริ่มมาซื้อกันก็ประมาณ ตีห้า ฮอดหกโมงเช้าโมงหนึ่ง หลังจากนั้นพี่น้องก็สิ กลับบ้านกันบ่ว่าจะเป็น พี่น้องที่มาขายก็ เก็บของเมือพี่น้องที่มาซื้อก็เมือ เป็นการรู้กันว่า ตลาดสด ขายแต่ดึกนะครับเขาเรียกว่าแต่เช้ามืด สำหรับชาวอีสานบ้านเฮา เป็นวิถีชีวิตของชุมชนของคนอีสาน มีผัก จากไร่จากนาก็เอามาขายมีปลา ที่ได้จากหนองคลองบึงก็เอามาขายส่วนเนื้อสดก็ไปรับมาจากตลาดในตัวอำเภอมาขายไปแต่ดึกครับ นะครับบ่ว่าจะเป็นกระด้งเห็นบ่ครับพี่น้องมาซื้อกระด้ง ก็มีปลาทู
ครับนี่เป็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮา
ผักสดปลาสดกบเขียด มีเบิดครับเรียกว่าวิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮา
พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ตลาดสดตอนเช้า